การระงับความรู้สึกโดยการฉีดยาชาระงับความรู้สึกของแขน หมายถึง การฉีดยาชาเข้าบริเวณกลุ่มประสาทของแขน ทำให้เกิดการชาบริเวณท่อนแขน ผู้ป่วยจะหมดความรู้สึกบริเวณแขน และมีความรู้สึกว่าแขนหนักจนยกไม่ขึ้น ทำให้แพทย์สามารถทำผ่าตัดได้โดยผู้ป่วยไม่รู้สึกเจ็บ วิสัญญีแพทย์จะเป็นผู้ฉีดยาชาให้ผู้ป่วย โดยสามารถทำได้หลายวิธี ตามความเหมาะสมในผู้ป่วยแต่ละราย ดังนี้ การฉีดยาชาระงับกลุ่มประสาทของแขนบริเวณไหปลาร้า supraclavicular block เป็นวิธีที่นิยมมากที่สุด ใช้ในกรณีผ่าตัดบริเวณแขนท่อนบนและท่อนล่าง การฉีดยาชาระงับกลุ่มประสาทของแขนบริเวณคอ หรือ interscalene block ใช้ในการผ่าตัดของไหล่หรือแขนท่อนบน การฉีดยาชาระงับกลุ่มประสาทของแขนบริเวณรักแร้ axillary block ใช้ในการผ่าตัดบริเวณมือ ระหว่างการผ่าตัด ผู้ป่วยยังคงรู้สึกตัวดี แต่ไม่มีอาการเจ็บปวด สามารถพูดคุยได้ ถ้ามีอาการผิดปกติหรือกลัว กังวล สามารถบอกวิสัญญีพยาบาลที่ดูแลท่านได้ เมื่อการผ่าตัดเสร็จ ท่านจะได้รับการดูแลในห้องพักฟื้น วัดสัญญาณชีพ ห่มผ้าให้ความอบอุ่น หรือ keep warm ด้วย warmer ให้ยาแก้ปวดตามอาการ ดูแลให้พักผ่อนอย่างสุขสบาย ปลอดภัย ประมาณ สามสิบ นาทีจึงส่งกลับหอผู้ป่วย ภาวะแทรกซ้อน การฉีดยาชาระงับความรู้สึกของแขน มีโอกาสที่จะเกิดภาวะแทรกซ้อนได้ เช่น การฉีดยาชาเข้าเส้นเลือดโดยบังเอิญ ทำให้เกิดอาการชัก การแทงเข็มลึกเกินไป ทำให้มีลมในเยื่อหุ้มปอด ทำให้ผู้ป่วยหายใจไม่สะดวก หรือการแพ้ยาชา อาจทำให้หัวใจหยุดเต้นเป็นอันตรายต่อชีวิตได้ แต่อย่างไรก็ตาม ทีมวิสัญญีจะมีการเตรียมความพร้อมของอุปกรณ์และยาต่างๆที่จำเป็นในการช่วยเหลือผู้ป่วยอย่างทันท่วงที เมื่อเกิดภาวะแทรกซ้อนดังกล่าวขึ้น การปฏิบัติตัวหลังฉีดยาชาระงับความรู้สึกบริเวณแขน หลังฉีดยาชาผู้ป่วยจะรู้สึกเหมือนเป็นเหน็บชา และอ่อนแรงบริเวณแขนจนถึงมือ ยกแขนไม่ขึ้น อาจรู้สึกว่าแขนร้อนหรือเย็นกว่าปกติ ซึ่งอาการดังกล่าวจะเป็นอยู่ประมาณ สองถึงสิบสอง ชั่วโมง เมื่อหมดฤทธิ์ยาชา ความรู้สึกและการทำงานของแขนจะกลับมาเป็นปกติเช่นเดิม ดังนั้นในระหว่างที่แขนยังชาอยู่ ผู้ป่วยต้องระมัดระวังอันตรายจากความร้อน และความเย็นที่มาสัมผัสกับผิวหนังบริเวณแขน และควรจัดวางแขนไว้ในตำแหน่งที่เหมาะสม เพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นได้ หากผู้ป่วยเกิดอาการหายใจไม่สะดวก หอบเหนื่อย ให้รายงานแพทย์ทันที เพื่อแพทย์จะได้ทำการตรวจรักษาอาการดังกล่าว หากเกิน สิบสอง ชั่วโมงหลังจากการฉีดยาชา ผู้ป่วยยังยกแขนไม่ได้ หรือยังมีอาการชาของแขนอยู่ ให้รายงานแพทย์โดยเร็ว เพื่อตรวจรักษาต่อไป แบบประเมินระงับความปวดหลังผ่าตัด มาตรวัดความปวดชนิดที่เป็นตัวเลข เป็นมาตรวัดที่กำหนดตัวเลขต่อเนื่องกันตลอด จาก ศูนย์ ถึง สิบ โดยคะแนน ศูนย์ หมายถึงไม่ปวด หนึ่งถึงสาม หมายถึง ปวดเล็กน้อย สี่ถึงหก หมายถึง ปวดปานกลาง เจ็ดถึงสิบ หมายถึง ปวดรุนแรง เป็นเครื่องมือที่นิยมใช้บ่อย เนื่องจากง่ายและไม่สิ้นเปลืองเวลา โดย ศูนย์ หมายถึง ไม่มีความเจ็บปวด และ สิบ หมายถึง ความเจ็บปวดมากที่สุดเท่าที่เคยมีมา แล้วให้ผู้ป่วยทำเครื่องหมายลงบนเส้นตรงที่ผู้ป่วยประมาณความเจ็บปวดที่รู้สึกในขณะนั้น การมารับยาระงับความรู้สึกเพื่อทำผ่าตัด ไม่น่ากลัวอย่างที่คิด หากท่านได้เตรียมตัวมาอย่างดี และปฏิบัติตัวได้ถูกต้องตามคำแนะนำ ทั้งวิสัญญีแพทย์และวิสัญญีพยาบาล ได้มีการเตรียมการเพื่อดูแลท่านตามมาตรฐานวิชาชีพ เพื่อให้ท่านปลอดภัย ไม่มีภาวะแทรกซ้อน ทั้งก่อน ขณะ และหลังให้ยาระงับความรู้สึกเพื่อทำผ่าตัด เจ้าหน้าที่ทีมวิสัญญีขอขอบคุณที่ให้ความร่วมมือ ขอบคุณค่ะ